เฮ้ยแท็กทีม
เฮ้ยไม่ได้
เฮ้ย
ใช่หรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
มันเหนียวมากเลย
เหนียวมากนะ หินหินหินครับโอเคไม่เป็นไร
ตัวชี้
ในระหว่างที่ ช่างช่างยุทธ
เราก็จะดูเฟิร์นเต้นครับ
ใช่
แทบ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  ครับมันเป็นการเบาๆนะฮะ
เบาๆอันนี้แบบ
หินเสร็จครับมาแล้ว
มาช่วยมาช่วย
เลยครับ
โอ้ย โอ้ยเจ็บอ่ะ
ทำไมกล้องไม่ถ่ายไว้อะ
เอาหินใส่แล้วป่ะพี่
ใส่เลยครับหินมาเลยครับ
อ้าวหินมาค่ะ
เหลือเหลือเหลือให้เฟิร์นด้วยให้เฟิร์น เฟิร์น
เฟิร์น
เฟิร์น มาขนด้วย
อะไรนะ
มาขนด้วยอันนึงมาขนอันนึง พี่อาร์ตอะ ไหวไหม
เข้าไม่ได้
เดี๋ยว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  ส่ง
เ
เดี๋ยวให้ให้เฟิร์นให้เฟิร์นอัน
ตอนแรกหนูว่าหนูว่าจะไม่ทำหรอกค่ะแต่ว่าแต่ว่า
เนี่ยส่งส่งต่อให้เฟิร์นส่งต่อ
แต่ว่า
อ่าเลยลุยเลยครับอ่าช่างตุ้ยครับมาครับงานนี้
เอ้ยเดี๋ยวเอา
ให้ช่างตุ้ยโดยเฉพาะครับ
ฮะ
ผสม คุณกวนคุณดึงไปทางเออช่างยืนยืนอยู่นี้แหละครับ
มันต้องทำไงเหมือนเดิมเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ทำไงนะทำไงนะ
ทำให้ดูครับ
พี่ตุ้ยบีบตรงนู้นนะครับแล้วกวน ก็ช่วยกันกวนใช่ไหมฮะ
อ๋อ โอเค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 อ่ะ
อ่า หนักมากเลยคิดจะว่ากำลังอยู่ในฟิตเนสนะครับกำลังยกดัมเบลอะไรต่างๆนะครับ
ก็เลยใช้เครื่องมาเอาคุณทำนี้รู้สึกดีมากเลยเยี่ยมเลยผมเลยขึ้นอีกสามสิบนิ้ว
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ว่าไงล่ะซาร่า
โอ้ยตั้งแต่ฉันทำอย่างนี้นะผัวฉันกลับบ้านทุกวันเลย
ขอหินเพิ่มอีกสองนะครับแผนกหินนะครับ
อะไรอะมาแล้วค่ะนี่ใส่ถุงมือแล้วนี่
เยี่ยมครับ
เอาหินมาเอาหิน เอาหินมา
ไหนอะหินอะ
เดี๋ยวเราผสมนี้เสร็จนะครับเราก็จะทำการลำเลียงปูนตรงนี้นะครับเทคาน ในบ้านนะครับ
คนบ้านเดียวกันแค่มองตาลองได้เหรอวะ
ลองดิห้าสี่สาม
คนบ้านเดียวกันแล้วแค่มองตา กัน
ขี้อะไรวะเนี่ย
เปลี่ยนเพลงแล้ว
รู้ว่า ตุ้ย แอนข่าวบอกว่าพี่ตุ้ยต้องดูแลตัวเองด้วย
มาลองไหม
คิวเอ้ยมันจะไปยากอะไร คิว
ยกจอกก็ปากห้อยแล้ว
เราทำงานแล้วก็สบตากันเป็นความรักของคนแรงงาน
เพลงอะไรของมันครับ
ของคนแรงงานไง
มันไม่หยุดเลยนะครับผม
โอ้มันไม่ได้ยากเลยคิวจริง
ทำไมนะ
เราผสมปูนได้ที่แล้วนะครับต่อไปเนี่ยเราจะตักปูนตรงนี้ลำเลียงไปเทในบ้านนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำให้ช่างตุ้ยดูครั้งแรกนะครับต่อไปช่างตุ้ยจะต้องตักนะครับ
ครับ
แล้วก็ขอลายนะครับขอแถวนะครับ อาสาสมัครที่จะลำเลียง
ทรายพอยังทรายพอยัง
พี่เขาจะพูดว่าประมาณว่าทรายเนี่ยทรายพอยังทรายจะก่อเป็นทะเลได้ทะเลละ
ยืนยืนต่อแถวไปที่
พอแล้วครับ มาเอาปูนต่อครับมาเอาปูนต่อ
ขอขอแถวนะครับสักสามคนตรงนี้ครับ
อ๋อ
ตักอันนี้นะครับแล้วผมก็จะอันนี้ยกไป ส่งไปไปตรงนู้น
โอเค
เดี๋ยวไป
ไหนครับ
ช่างตุ้ย
เอากัน
ใส่ตรงนี้เลยนะครับ
โอเคไป มีใครรับอ่ะ ตอนนี้ก็ขั้นตอนของการลำเลียง ปูนที่ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เทเบาๆหน่อยครับช่างตุ้ย
พื้น
กระเด็นใส่ปากผม
ยกไม่ไหว วงแขนก้าว
เบาเบา
เบา อะไรเอามาทำไมเนี่ย
อันนี้นะครับ
แขนมันติดช่วยด้วย
เลื่อนกระป๋องไม่ด้วย
แค่กวนปูนก็เหนื่อยแล้ว
หมาดเมน
พอหลังจากเสร็จงานนี้เราก็จะไปอย่างนี้แล้วนะครับ
เปิดอะไรครับให้ช่วยใช่ไหมให้ช่วยใช่ไหม
มีคนโทรมาแป๊บนึง
โมเม
อ้าว ฮัลโหล
โมเมโมเม
Yes baby
แหมชัดไอ้ yes baby ได้ใช่
กำลังกวนปูนอยู่
โมเมครับ แฟนไม่ต้องสูงอย่างนั้นนะ
ได้ได้ได้
บอกว่านักข่าวไม่รู้
ไหวไหมครับ
ยืนก่อน มันไม่ใช่เล่นๆเลยนะเนี่ย
ถามแฟน
อยู่บ้านมาตั้งแต่
ถามแต่
ไอ้อนุบาลอายุยี่สิบแปดเพิ่งรู้ว่าจะสร้างบ้านน่ายากนะ
มันยาก ฉะนั้นเวลาเราเป็น the winner ของ Academy แฟนเเราต้องอยู่บ้านนะเนี่ย
อะไรนะล้านหนึ่งเหรอ
โอ้โห คุยธุรกิจ
หายไปเลย
วางไปแล้ว มันวางไปแล้ว
หายไปเลย
คุยคนเดียวมันคุยคนเดียวได้คนนี้เก่ง
เฮ้ยช่วยหยิบโทรศัพท์ในในกระเป๋าพี่หน่อย
เดี๋ยวกูจะล้วงไม่โดน กูจะล้วงไปเจอ แฟก
แปลกมันขี้ ต้องแปลก
เครื่องส่งถ่ายเอกสารอะอาร์ตอาร์ตอาร์ตหลบหลบหลบ แต่การแต่งตัวแบบนี้ก็โอเคก็โดนไม่ต้องสูง อาร์ตเกง